กุ้งนี่แบบ เด้งสดกรอบ สวัสดีค่ะมาพบกับกิบอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาทานยำกุ้งสดมะม่วงค่ะมะม่วงแบบเปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เรามายำทานกันนะคะ ยำมะม่วงกุ้งสด นะสาววันนี้ มีกระคมคม ใส่มะม่วงไปก่อนค่ะ นะคะใส่กุ้งไปค่ะ ขออนุญาตใช้มือเพราะว่ากินคนเดียวและล้างมือแล้ว เสร็จแล้วหรอมีน้ำยำมานะคะ ราดไปเลย กิบซื้อมาครึ่งกิโลนะคะหมอเพิ่งให้ทานดีใจมากเลยนะคะ3 อาทิตย์4 อาทิตย์แล้วไม่ได้ทานอาหารทะเลเลย กุ้งตัวใหญ่มาก นับว่าตัวใหญ่นะคะว่าบ้านนอกเนาะโลละ299ซื้อมาครึ่งโลพออ่ะเสร็จแล้วนะคะขออนุญาตเทไปเลยราด กลืนน้ำลายแล้วแหละ ต้องยอมรับเพราะว่าแบบ อยากกินมากแล้วน้ำยำยำมาแซ่บแล้วนะจ๊ะ3 รสโรยแบบว่า อะไรกรอบๆปลากรอบ มีปลากรอบด้วยนี้เป็นไก่กรอบ ปลากรอบไม่หวานมากนะคะ มะม่วงเปรี้ยวพอดีเลยอ่ะ หอมด้วย น้ำยำดูจืดๆแต่ว่า มันไม่จืดนะเปรี้ยวแซ่บพอดีเลยค่ะ มะม่วงเปรี้ยวพอดีเลย กุ้งก็เอาไปแช่ โซดากับ แป้งมันนะคะ กุ้งนี่แบบ เด้งสดกรอบ ฟินมาก พริกขั่ว วันนี้ยำแบบ3รสเลยนะคะ หนูจะไม่ยำหวาน พริกขั่วแบบเผ็ดสะใจ ยำมะม่วงกุ้งสดใส่ปลากรอบค่ะ พวกยำนี่ต้องใส่หอมเยอะๆนะคะ ถ้ามีถั่วมันก็จะมันๆ มันก็จะมีความแซ่บของหอม หนังไก่กรอบ ครบรสเลยวันนี้ กุ้งหวานแบบช่วยเลยค่ะ สดมาก หนูเอามาแช่ แป้งมันเนาะสีมันดูจืดๆแต่ว่าสดนะคะ พอแช่ไปแล้วอะ ความสุกของกุ้งอะมันจะสุกนะคะมันทำให้กุ้งอะสุก ส่วนโซดาก็เอาความคาวออก กุ้งมันจะแบบ ไม่คาว ใครที่ไม่กินดิบนะคะต้องขออภัยด้วยเอาไปสะดุ้งน้ำร้อนนะคะ ลวกน้ำร้อนหน่อยหนึ่ง เป็นกุ้งสะดุ้งนะ ก็อร่อยค่ะ วันนี้ก็มากินเหมือนเดิมค่ะที่เดิม ทำงานเสร็จเนาะก็ อยากอะไรแบบแซ่บๆต้องทำกินเองค่ะ แรดิชนี่ รู้สึกว่าจะติดแล้วนะอร่อยมากคือมันไม่มีรสชาติอะไรแรดิชอ่ะมันก็เฟื่อนๆแบบ ผักเยอะ กินแก้มด้วยกับพวกยำอะค่ะมันจะเข้า ค่ะแล้ววันนี้ก็ทานหมดแล้วนะคะอิ่มมากๆเลยค่ะวันนี้ก็จะเป็นยำมะม่วงนะคะ กุ้งสดนะคะใส่ปลากรอบนะคะแล้วก็ทานกับหนังไก่ทอดอร่อยมากๆเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะสำหรับใครชอบใจคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้กิ๊บไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ